สำหรับลัคนาราศีธนูนะครับ การย้ายของดาวราหูนั้น ดาวราหูนั้นเข้าในภพศาสตร์ชะ ครับเรื่องของสังคม เรื่องของการติดต่อสื่อสาร เพื่อนฝูงจะมากขึ้น มีสังคมมากขึ้น เพื่อนมากหน้าหลายตาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตรงๆ เพื่อนออนไลน์ มีมาได้ทุกรูปแบบนะครับผมครับการสังคมจะดีขึ้น การสื่อสารติดต่อต่างๆ จะดีขึ้น อันดับต่อมาเรื่องของการติดต่อทางราชการจะได้ผลดีนะครับ ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับราชการนะครับ จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ อยู่ในสายงานนี้อยู่แล้ว ราชการตำรวจทหารครับ ลัคนาราศีธนูนั้นได้ผลลัพธ์ที่ดีในการย้ายของดาวราหูเกิดขึ้นนะครับผมสิ่งที่จะต้องระวังนะครับผมในภพอรินั้นถูกดาวราหูนั้นส่องแสงมาด้วยนะครับผมเป็นคนกล้ากินกล้าใช้ระวังใช้เงินจนบือเติบจนจะต้องไปเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นได้นะครับผม ครับ ในส่วนของการเดินทางนั้นลัคนาราศีธนูนั้นมีการเดินทางในปีนี้เดินทางอยู่เสมอนะครับจะไกลจะใกล้ ตัวอยู่ไม่ติดที่ต้องเดินทางอยู่เสมอนะครับผมครับ ข้อดีอีกอันนึงของดาวราหูนะครับผมเข้าในตำแหน่งนี้ทำให้จิตใจมั่นคง ไม่ค่อยวอกแวกนะครับผมทำให้ตัวเองนั้น แยกแยะถูกว่าอะไรควรไม่ควรจะทำในสิ่งที่ถูกอยู่เสมอนะครับสำหรับการย้ายของดาวราหูนั้นได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับผมความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภต่างๆจะมาจากภพของการสื่อสารการเข้าสังคมฉะนั้นการเปิดตัวใหม่การเข้าสังคมการมีเพื่อนหลายๆมากหน้าหลายตานะครับจะเป็นการช่วยเหลือมี connection มากขึ้นทำให้ชาวราศีธนูนั้น ได้ดีนะครับผมลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ